สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชงเมนูยอดฮิตจากชาเนสทีนะคะ เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ที่ชงง่ายต้นทุนต่ำกำไรดี ถ้าชงตามสูตรนี้แล้วขายดีแน่นอนค่ะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมลูกค้าติดใจมากๆเลย เพื่อนๆร้านน้ำต้องมีเป็นเมนูประจำร้านไว้เลยนะคะสำหรับเมนูแรกวันนี้ก็คือชาเนสทีสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เป็นเมนูฮิตประจำร้านแน่นอนค่ะ ด้วยรสชาติที่กลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ ถ้าพร้อมแล้วเรามาแกะสูตรทำตามกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมหลักเลยค่ะ ชาเนสทีนะคะ พี่อยู่ใช้ชาเนสทีสูตรใหม่นะคะ รสดั้งเดิมถุงนี้ค่ะ ปริมาณอยู่ที่ สองร้อย กรัมนะคะ หอมกลิ่นชาชงง่าย ได้ทั้งเมนูร้อนและเมนูเย็นเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำร้อนนะคะ น้ำตาลค่ะ นมข้นหวาน และครีมเทียมค่ะ ก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ พี่อยู่จะเทชาเนสทีจากถุงนะคะ ลงใส่ขวดโหลที่มีฝาปิดสนิทนะคะ เพื่อที่เราจะได้คงสภาพของผลิตภัณฑ์ให้ดี แล้วก็ป้องกันความชื้นด้วยนะคะ ใช้ง่ายสะดวกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่หกด้วยนะคะเพื่อนๆ พี่อิ๋วใช้ผงชาเนสทีสองช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลสองช้อนชานะคะ ครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นก็จะคนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีค่ะ แล้วก็เติมนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ สำหรับความหวานเพื่อนๆก็สามารถปรับได้ตามชอบได้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูฮิตที่ต้องมีติดร้านไว้เลยค่ะ ร้านไหนชงก็อร่อยนะคะ รสชาติเป็นเอกลักษณ์ของชาเนสทีอยู่แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำตามสูตรนี้รับรองขายดีแน่นอนค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปเสิร์ฟใส่แก้วกันค่ะ พี่อิ๋วใช้น้ำแข็งนะคะ ใส่เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็นำชาเนสทีที่เราผสมไว้นะคะ เทลงแก้วไปเลยค่ะ ชาเนสทีชงง่าย ชาหอมอร่อยไม่ฝาด รสชาติเข้มข้น กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ชาเนสทีเย็นนะคะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ที่สำคัญนะ ต้นทุนต่ำด้วยนะคะ อร่อยกลมกล่อมหอมกลิ่นชาค่ะ ได้ชาเนสทีเย็นแล้วนะคะ ต่อไปเราไปแกะสูตรเมนูชาเนสทีนมสดไข่มุกกันค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะก็มีชาเนสทีค่ะ แล้วก็น้ำร้อนค่ะ ครีมเทียมค่ะ นมข้นหวานค่ะ นมข้นจืดค่ะ และนมสดนะคะ พี่อิ๋วใช้ผงชาเนสที สองช้อนชานะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นตามด้วยครีมเทียม หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ สำหรับเมนูชาเนสทีเพื่อนๆควรมีเป็นเมนูประจำร้านไว้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าติดใจในรสชาติค่ะ ร้านไหนมีขายดีแน่นอนที่สำคัญชงแค่น้ำร้อนเท่านั้นค่ะ ไม่เสียเวลาชักชากรองชาให้ยุ่งยากเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราจะเติมนมสดลงไปนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ และตามด้วยนมข้นจืด สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ นมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดความหวานได้ตามชอบเลยค่ะ คนให้เขาเข้ากันนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นพี่อิ๋วจะใช้ก้านตีฟองนมปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ การใช้ก้านปั่นฟองนมตีผสมให้เครื่องดื่มเข้ากันนะคะ จะทำให้เขามีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ รสชาติก็จะมีความละมุนมากยิ่งขึ้นด้วย ก่อนเสิร์ฟใส่แก้วนะคะ พี่อิ๋วก็จะตักไข่มุกนะคะ รองที่ก้นแก้วแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ แล้วก็เทชาเนสทีนมสดไข่มุกลงแก้วไปเลย นี่นะคะก็ได้แล้วค่ะ สองเมนูค่ะ กับเมนูชาเนสทีเย็นและชาเนสทีนมสดไข่มุกนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ พี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนมาไว้ให้เพื่อนๆด้วย เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนั่นเองค่ะ เมนูชาเนสทีร้านไหนชงก็อร่อยนะคะ รสชาติเป็นเอกลักษณ์ต้องมีไว้เป็นเมนูประจำร้านเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถหาซื้อกันได้ที่แมคโครทุกสาขานะคะ หรือแอดไลน์ แอท เนสเล่ โปรเฟชชั่นอล ได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆจาก YouTube MYCUP Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพนะคะ สวัสดีค่ะ